โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ ในพระบรมราชินูปถัมภ์จังหวัดเชียงใหม่ สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น
สวัสดีค่ะนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ครูศิริพร วงศ์รุจิไพโรจน์ จากโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ ในพระบรมราชินูปถัมภ์จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ครูจะมาสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่องเงินเหรียญและเงินธนบัตร ในชีวิตประจำวันของนักเรียน นักเรียนมีประสบการณ์ตรงในการใช้เงิน ทั้งเงินเหรียญแล้วก็เงินธนบัตร แต่นักเรียนอาจจะใช้ไม่ครบว่ามีเหรียญอะไรบ้าง มีเงินธนบัตรฉบับราคาอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมว่าเงินเหรียญและเงินธนบัตรที่มีใช้ในระบบการเงินของไทยเรานั้น มีเงินเหรียญและเงินธนบัตรอะไรบ้าง เราจะมาเริ่มเรียนกันที่เงินเหรียญก่อนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนั้นนะคะ ในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า องค์การอนามัยโลกได้ประกาศเตือนให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการหยิบจับและสัมผัสธนบัตรและเงินเหรียญ เนื่องจากธนบัตรและเงินเหรียญสามารถเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคได้ ซึ่งเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สามารถอยู่บนพื้นผิวของเงินเหรียญและเงินธนบัตรได้นานถึง ห้าถึงเก้า วัน เพราะนักเรียนไม่ทราบว่าเงินเหรียญหรือเงินธนบัตรที่นักเรียนสัมผัสนั้นผ่านมือใครบ้าง มีเชื้อโรคปนเปื้อนมาหรือไม่ แต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงการสัมผัสเงินไม่ได้ สิ่งที่นักเรียนต้องทำทุกคนคือก่อนที่เราจะสัมผัสเงิน ต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลให้สะอาดก่อน เพราะฉะนั้นก่อนที่นักเรียนจะสัมผัสเงินหรือธนบัตร นักเรียนต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูนะคะ ใช้แอลกอฮอล์เจลถูฝ่ามือ ถูหลังมือ ถูตามซอกนิ้ว ถูหลังนิ้วมือ ถูนิ้วหัวแม่มือ และรอบๆข้อมือ ให้สะอาดและปราศจากเชื้อโรคนะคะ ล้างมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำไมถึงต้องล้างมือ ที่ต้องล้างมือเพราะว่า เราไม่ทราบว่าเงินเหรียญหรือเงินธนบัตรที่เราสัมผัสนั้น ผ่านมือของใครมาบ้าง นะคะ อาจจะมีการ ปนเปื้อนของเชื้อโรคติดมาด้วย ถ้าเราล้างมือให้สะอาดก็จะทำให้เชื้อโรค ที่จะแพร่ระบาดมาหาตัวเรามีโอกาสเสี่ยงน้อยลงนะคะ เริ่มต้นที่เงินเหรียญที่มีค่าน้อยที่สุด นะคะ คือเงินเหรียญยี่สิบห้าสตังค์นะคะ เป็นเงินเหรียญสีทองนะคะ มีมูลค่า ยี่สิบห้า สตังค์ ซึ่ง สี่เหรียญ คือ หนึ่งร้อย สตังค์ คือ หนึ่ง บาท มีค่าเท่ากับ หนึ่ง บาทนะคะ เป็นเหรียญสีทอง เหรียญที่สองรองลงมาคือเหรียญห้าสิบ สตังค์ เหรียญห้าสิบ สตังค์ก็เป็นเหรียญสีทองเหมือนกัน จะมีขนาดใหญ่กว่าเหรียญยี่สิบห้า สตังค์เล็กน้อย นะคะ สองเหรียญมีค่าเท่ากับ หนึ่ง บาท เงินเหรียญเหรียญที่สามคือเหรียญหนึ่งบาท เงินเหรียญหนึ่งบาท เป็นเหรียญสีเงิน มีขนาดใหญ่กว่าเหรียญห้าสิบสตางค์เล็กน้อย หนึ่งบาทมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์ เหรียญต่อมานะคะ เงินเหรียญสองบาท เหรียญสองบาท เมื่อก่อนนี้ ผลิตเป็นสีเงิน เหมือนกับเหรียญบาท ทำให้ประชาชนสับสน เพราะว่าขนาดมันใกล้เคียงกับเหรียญบาท ก็เลยมีการเปลี่ยนการผลิตเป็นเหรียญสีทอง มีมูลค่าเหรียญละสองบาท เหรียญต่อไป เหรียญห้าบาท เหรียญห้าบาท เป็นเหรียญสีเงิน มีมูลค่าเท่ากับห้าบาท มีขนาดใหญ่กว่าเหรียญสองบาทเล็กน้อย เหรียญสุดท้ายเป็นเงินเหรียญที่มีค่ามากที่สุด คือเงินเหรียญเหรียญละสิบบาท เหรียญสิบบาท จะมีลักษณะคล้ายกับเอาเหรียญสีเงิน ล้อมรอบเหรียญสีทอง ทำให้มีความแตกต่าง เห็นได้อย่างชัดเจน มีมูลค่าหนึ่งเหรียญสิบบาท ต่อไปนะคะ เงินเหรียญแล้วก็ไปเรียนเกี่ยวกับเงินธนบัตร เงินธนบัตรเราจะเริ่มเรียนตั้งแต่ ธนบัตรฉบับที่มีราคาน้อยที่สุด คือธนบัตรฉบับละ ยี่สิบ บาท ธนบัตรฉบับละ ยี่สิบ บาท มีสีเขียวอ่อน นะคะ มีมูลค่าเท่ากับฉบับละ ยี่สิบ บาท ธนบัตรฉบับละ ห้าสิบ บาท มีสีฟ้า มีมูลค่าฉบับละ ห้าสิบ บาท ชนิดต่อไป ธนบัตรฉบับละ หนึ่งร้อย บาท มีสีแดง มีมูลค่า หนึ่งร้อย บาท ต่อไปธนบัตรฉบับละ ห้าร้อย บาท มีสีม่วง มีมูลค่า ห้าร้อย บาท อันสุดท้าย ธนบัตรฉบับที่มีค่ามากที่สุด คือธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาท มีสีน้ำตาลแดง หนึ่งฉบับมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน บาท เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่าธนบัตรแต่ละฉบับมีสีแตกต่างกัน เพราะจะได้สังเกตได้ง่าย ขนาดความกว้างของธนบัตรทุกฉบับมีความกว้างเท่ากันหมด แต่ความยาวจะเหลื่อมกัน หก มิลลิเมตร ตามชนิดของราคาแต่ละฉบับ นะคะ หลังจากที่เรา สัมผัสเงิน นะคะ สัมผัสเงินเรียบร้อยแล้ว เราต้องล้างมือให้สะอาด นะคะ ล้างมือให้สะอาด เพราะว่า จะเป็นการ ลดความเสี่ยงในการที่ สัมผัสกับเชื้อปนเปื้อนมากับเงินเหรียญและเงินธนบัตรนะคะ ต่อไปให้นักเรียนตอบคำถามด้วยวาจานะคะ คำถามง่ายๆเกี่ยวกับเงินที่เราเรียนมานะคะ ข้อหนึ่ง เงินที่ผลิตมาจากโลหะ เรียกว่าเงินอะไร เงินที่ผลิตมาจากโลหะเรียกว่าเงินอะไร ข้อสอง เงินที่ผลิตมาจากกระดาษชนิดพิเศษ มีความเหนียวทนน้ำ เรียกว่าเงินอะไร ข้อสาม เงินเหรียญชนิดใด มีค่าน้อยที่สุด เงินเหรียญชนิดใด มีค่าน้อยที่สุด ข้อสี่ เงินเหรียญชนิดใด มีค่ามากที่สุด เงินเหรียญชนิดใด มีค่ามากที่สุด ข้อห้า เงินธนบัตรชนิดใดมีค่าน้อยที่สุด เงินธนบัตรชนิดใด มีค่าน้อยที่สุด ข้อหก เงินธนบัตรชนิดใด มีค่ามากที่สุด เงินธนบัตรชนิดใด มีค่ามากที่สุด ข้อเจ็ด เงินเหรียญ ที่มีใช้โดยทั่วไป มีกี่ชนิด อะไรบ้าง เงินเหรียญที่มีใช้ โดยทั่วไป มีกี่ชนิดอะไรบ้าง ข้อแปด เงินธนบัตรที่มีใช้โดยทั่วไป มีกี่ชนิด อะไรบ้าง เงินธนบัตรที่มีใช้โดยทั่วไป มีกี่ชนิดอะไรบ้าง ข้อเก้า นักเรียนมีวิธีการที่สามารถสัมผัสเงินเหรียญ และเงินธนบัตรอย่างปลอดภัยได้อย่างไร นักเรียนมีวิธีการที่สามารถ สัมผัสเงินเหรียญและเงินธนบัตรอย่างปลอดภัยได้อย่างไร ข้อสิบ หลังจากที่นักเรียนสัมผัสเงินเหรียญหรือเงินธนบัตรแล้ว นักเรียนควรทำอย่างไร หลังจากที่นักเรียนสัมผัสเงินเหรียญ หรือเงินธนบัตรแล้ว นักเรียนควรทำอย่างไร ตอบด้วยวาจานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สามารถติดตามข่าวสารของโรงเรียนได้ที่เว็บไซต์ของโรงเรียน ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอ็ม บไลน์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช YouTube Channel ห้องเรียนออนไลน์ โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ Facebook ของโรงเรียน ซี เอ็ม Blind
สามัคคีสมศักดิ์ศรีที่ตระการ เอกโอฬารสัญลักษณ์ล้านนาไทย ด้วยดวงจิตเป็นกุศลผลบุญ ท่านช่วยหนุนการุณาปราณีให้ เมตตาหลั่งดังสายฝนชุ่มชื่น